เศร้าเศร้าเศร้า ต้องมาลองทดสอบทดแสบ เสียเงินเสียงคำนี่คือหยังนี่คือหยังนี่
อิหยัง
จะเป็นสมผืนมันถักซาอยากอัดวิดีโอ เอาอัดเอาเคสโทรศัพท์ออกปุ๊บ เสียเงินไว้ได้นี่ปั๊บเว้ย โพดแล้วอยู่ในรถนี่ท่านได้คนเด้อสุดสารภาพมา ในรถมีจักบาท ฮะ
บ่ได้เสี่ยง
คันมืออื่นตุไปเห็นอยู่ในรถเดี๋ยวเอาเบิดได้ดิเอาเบิดสุบาทเลยดิ หันสารภาพตอนนี้ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง เอาครึ่งเดียว 1,000เอา500 2,000เอา1,000หันสารภาพหน้าตอนนี้
มันบ่แม่น2,000นั่นแหล้วความหมาย
เอาสารภาพมาสักบาท
บ่บ่กล้าบอก
คันเห็นนี่คือเอาเบิดเด้
คันบ่เห็นบ่ได้เอา
คันบ่เห็นบ่เอา
เออ
แต่ว่าคันเห็นนี่คือเอาเบิดสุบาท หันสารภาพตอนนี้ว่าเสี่ยงจักบาทอยู่หม้องใด หันมี5,000เอาให้เอาแค่2,500
มัน โอ้ยมันบ่แม่น5,000
คันไปเห็นนี่คือเอาเบิดบาทเดียวก็บ่ได้ขอก็บ่ให้
แน่
หันสารภาพตอนนี้ ให้ครึ่งหนึ่ง คิดดีๆก่อนยังตอบ คิดดีๆ มีจักบาท
บ่มีให้แล้ว
คันไปเห็นคือเอาเบิดเด้ ขอก็บ่ให้เด้ คันข้อยไปเห็นน่ะคือข้อยเอาเบิดนะ
เออ
บ่มี คำตอบสุดท้าย บ่ได้เสี่ยง
ท้ายสุด
ฮะ
ท้ายสุดเลยท้ายสุดบ่ได้เสี่ยง
บ่ได้เสี่ยง
เออ คันเห็นก็อาจสิลืมก็ได้
บ่มีลืมบ่มีลืมดอก
ลืมว่าแต่ข้อยลืมข้อยเก็บไว้ท่าให้เจ้า สมมุติข้อยไปงานมาข้อยไปร้องเพลงไปหยังมาข้อยเก็บไว้
อืม
แต่ข้อยอาจสิลืมก็เป็นได้ข้อยเที่ยข้อยลืม
ข้อยบ่รู้ดอกว่าลืมบ่ลืมข้อยอยากรู้แต่ว่าเจ้าเสี่ยงหรือบ่เสี่ยงคำตอบคือ
บ่ได้เสี่ยงบ่เสี่ยง
บ่ได้เสี่ยง
แม่น
คันข้อยไปเห็นข้อยเอาเบิดเด้
เอ้าห่าเที่ยข้อยลืมให้เจ้าเดะ
บ่ลืมบ่มีการลืมดอกอันนั้นอันลืมนั่นคือเสี่ยงสูเสี่ยงอะลืมนั่นน่ะ
บ่ได้ลืมนี่
แน่
เออบ่ได้เสี่ยงเดะ
เว้ากลับไปกลับมาแล้วสูมีพิรุธ คำตอบสูคือหยังบอกกูว่าเสี่ยงหรือบ่เสี่ยง แสดงว่าเสี่ยง
บ่
ขอตู้ตู้บ่ให้เด้อบัดทีนี้เอา
ก็จักคนติล่ะ
เอ้า คันบ่ค้นตู้สิรู้ติว่าสูเสี่ยงบ่เสี่ยง
ก็คนพ้อข้อยขอสิให้ข้อยบ่ล่ะ
เอ้าสูก็ตอบมาทำแหมว่าสูเสี่ยงไว้บ่
บ่
คำตอบสุดท้าย โอเค มื้ออื่นเช้าเจอกัน อย่าให้ตูเห็นนะ
บ่ รถเพิ่นเอาไปล้าง เดี๋ยวไปล้างก่อน
บ่ กุญแจรถอยู่นำตู้ กุญแจรถอยู่นำตู้
ไปล้างก่อน
กุญแจรถอยู่นำตู้
เดี๋ยวค่อยสิเอา
มื้ออื่นเช้าเจอกัน บ่ได้แม้แต่บาทเดียว คันสารภาพตอนนี้ให้ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง บ่ใจนี่หว่า แสดงว่าสูตาย ตายแท้
ขอก่อน
ขอหยัง
ขอแจ
ว้าย หมดสิทธิ์จ้า หมดสิทธิ์นะจ๊ะหนู
แบ่งกัน แบ่งกัน
แบ่งกันอีกคือมี
แบ่งกัน
สารภาพว่ามีเห็นบ่
มีเหรียญ 10 เหรียญ 5 อยู่หั่นหลายบาทอยู่
อื่นเจอสุดแท้ แค่นี้จบข่าว
มีเหรียญ 10 เหรียญ 5 อยู่
เออ เหรียญ 10 เหรียญ 5 ตุกก็สิหาเบิดนั่นน่ะมื้ออื่น จบ บ่ต้องเฮ็ดหน้าเศร้าเล่าความเท็จดอก
บ่น่าร้องเพลงเลย กูย้อนร้องเพลงนั่นแหละ
บ่ต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จดอกหนู
มันร้องเพลงบ่ถอดเคส ร้องเพลงมาเสียบไลฟ์สด เป็นนำไลฟ์สดอยู่แล้ว เป็นตา โอ้ย
สมน้ำหน้า
จักบาทซะบ่ บ่ร้องซะใคร
สมน้ำหน้า
ย้อน 500 นี่แหละ โอ้
สมคัก